ประชุมได้เลยไหม ครบองค์เลยเนี่ยครบองค์เลย ครบองค์เลย เกินเกินสิบแปด
อย่าเข้านะครับ
อ๋อ พ่อมา
เย็นครับเย็น
อ้าว มาแล้ว ขยันมา อ้าว อ๋อ
หัวใจแดงสุดค่ะเลยท่าน
ก็รักทุกๆคน
อุ้ย ถูกใจจังเลยท่าน
มีมีแต่ความรัก เมื่อกี้บอกว่า สิบแปดครบคอรมอแล้วใช่ไหมคะ เมื่อกี้บอกว่า สิบแปด ครบคอรมอ
มันเกินครึ่งเขาครบองค์ ครบองค์
ประชุมเลยไหมคะ
เปล่าผมไม่มีสิทธิ์ประชุมแต่บอกว่ามาครบองค์เลย
เบาๆครับเบาๆครับ โอเคครับเปิดเปิดช่องหน่อยครับโอเคครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ตอนนั้นผมนายก
เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่ได้ต้อนรับ
ล้น มันล้น ล้น
โอเค
งานเยอะไม่ได้หยุดเลยมาเชียงใหม่สี่ห้าวัน
สวัสดีครับ
มีความสุขกับสงกรานต์กับทำบุญอยู่
โหคอรมอสองสามวันที่ออกมาก่อนหน้านี้ดูแล้วแบบ
ก็เป็นเรื่อง
เดี๋ยวหันหันหันหากล้องนี้นึงได้ไหมคะขอบคุณค่ะ
อืม
โหคอรมอขอคอรมอโหคอรมอ
ไม่ชินแล้วชินแล้วชินแล้วชินมันมานานแล้วข่าวแบบนี้มานานแล้ว
แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับเพราะมีชื่อเด่นออกมาว่าจะหลุดอะไรเงี้ย
ก็รู้สึกธรรมดาเฉยๆอยู่
ไม่มีน้อยใจบ้างหรอคะเพราะว่ามีทุกชื่อทุกโพลเลย
ก็มันมันยังไม่เป็นจริง ก็ยังไม่รู้ ก็ถ้ามันเป็นจริงเราค่อยว่ากัน
ตอนนี้มั่นใจว่าจะได้ทำหน้าที่ตรงนี้ต่อไหมครับ
ก็ยังไม่รู้เหมือนกัน
คิดว่าผลงานเราเข้าตาหรือยังที่ผ่านมา
โอ้เราก็คิดว่าเราทำดีที่สุดแล้วแต่ไม่รู้คนอื่นจะมองยังไงไม่รู้แต่เราคิดว่าเราทำดีที่สุด
พี่สุทินถ้าเกิดว่าพี่สุทินออกไปจากกลาโหมมาเนี่ยแล้วได้ไปช่วยอย่างอื่นเนี่ยอย่างพี่พี่สุทินโอเคไหม
ที่ไหนก็ได้เราเป็นนักการเมืองพร้อมทำทุกที่ ทำทุกที่
เหนื่อยไหมคะหกเจ็ดเดือนที่ผ่านมา
เหนื่อยไหมสนุก สนุกตื่นเต้น
พี่สุทินมันมีเหตุผลอะไรไหมคะที่แบบว่ามันมีชื่อเราเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรอะคะพี่สุทินได้วิเคราะห์เรื่องนี้บ้างไหม
ก็ไม่ทราบเหมือนกัน ก็ไม่ทราบ
คือการที่บอกว่าเอาชื่อเอาพี่สุทินออกแล้วก็นายกจะไปนั่งควบเองเลยอะไรเงี้ยหรือว่านายกจะต้อง
มันมันอะไรก็มันมันก็เป็นได้เพราะว่าตัวตัวท่านเป็นผู้บัญชาสูงสุดท่านสามารถแล้วท่านเป็นกัปตันทีม แล้วฟุตบอลจะปรับทีมผู้เล่นจะเปลี่ยนตำแหน่งตำแหน่ง ก็ต้องเป็นสิทธิ์ของกัปตัน ใช่ไหม เพื่อเพื่อที่จะได้ประตูและเพื่อชนะ
ถ้าเป็นตัวสำรองจะน้อยใจไหมครับ
ตัวสำรองมันก็มีโอกาสลงเล่นอยู่เลย ไม่ต้องไปน้อยใจซูเปอร์สตาร์ ดังๆเมสซี่ยังเคยนั่งที่นั่งสำรอง มาราโดน่าก็เคยนั่ง
แต่ถ้าเกิดไม่ให้เข้าสนามจะทำยังไงพี่
นะ
ถ้าไม่ให้เข้าสนาม
จะได้นั่งอย่างเดียวข้างๆอย่างเดียว
มันมันไม่ได้เข้าวันนี้มันก็ต้องได้เข้าวันใหม่ ไม่มีปัญหา
แต่ว่าก็คืองานในสภานี่ก็พร้อมกลับไป
ได้อยู่แล้วถนัดอยู่แล้วตรงไหนก็ได้ ตรงไหนก็ได้ที่เป็นประโยชน์กับประชาชน นะเอาเดี๋ยวคนคนอื่น
ก็นึกว่านึกว่ากินไม่ได้นอนไม่หลับสักวันสองวันนี่
มาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับเพิ่งมาเพิ่งมา
ผมยังไม่เห็นอะไรเลย
มองว่าเป็น
ดีเนาะพวกเรารู้เร็วดิ
แต่ว่าแต่แต่ไม่มีสัญญาณอะไรมาถึงท่านเลยใช่ไหมคะ
ไม่มีอะไรนี่
วันนี้เราเจอ
คะว่าว่ากังวลไหมคะพอมีข่าวแบบนี้ออก
กังวลอะไร
ที่มีรายชื่อ
ไม่
รัฐมนตรีคะเมื่อกี้คิดว่าแบบช่วงเจ็ดเดือนกว่าที่ทำงานในตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยเนี่ยโอ้เห็นลงพื้นที่ไปกับนายกก็ไปทุกที่ทุกทางเลยคิดว่าเราทำงานก็เต็มที่เรื่อง
ก็ทำงานได้เต็มที่
มั่นใจในผลงานที่ออกมาว่าสามารถตอบโจทย์ใช่ไหมฮะ
ใช่ ก็ตอบโจทย์
แล้วทำไมแบบอยู่ดีๆก็มีชื่อแบบ
จะไปรู้แล้วพวกคุณลงเอง
เออ
ใช่ไหม
พอเห็นพอเห็นข่าวแล้วก็ตกใจไหมคะ
อะไรนะ
เป็นแค่ข่าวถูกไหมคะท่าน
ผมไม่ทราบเหมือนกัน
มองว่าเป็นเกมการเมืองไหมคะ
อะไรนะ
มองว่าเป็นเกมการเมืองไหมคะ เพราะว่าถ้าเราหลุดออกมา
มันก็เห็นเป็นแบบนี้ทุกครั้งอ่ะมันเกมการเมืองอะไร
ถ้าเราหลุดไปนี่คือเราก็จะไม่ไม่เหลือที่เป็นเพื่อไทยในกระทรวง
อะไรฮะ
กระทรวงนี้หรือกระทรวงนี้เขาจะเขาจะนั่งนั่งกันเองหมดเลย
ไปถามคนที่เขามีอำนาจดีกว่าถามผมนี่ไม่รู้เรื่อง
แต่ความสัมพันธ์ในกระทรวงยังดีใช่ไหมหรือว่ามัน
สัมพันธ์ในพรรคนี่ก็ดีในกระทรวงก็ดีไม่เห็นมีอะไร
กับท่านนายกก็ดี
แต่แต่เท่าที่ดูแล้วการทำงานทั้งหมดเนี่ยรัฐมนตรีช่วย
ก็ก็เห็นทำงานกันได้ทุกคน
เห็นหน้าเห็นตาก็แบบลงพื้นที่
ไม่รู้พวกเราก็เห็นนี่
เราถ้ามีกระแสว่าจะได้ หลุดจากตำแหน่งนี้จริงๆแปลว่านายกไม่เห็นผลงานเหรอคะถึงได้มีกระแสว่าตัวเองจะหลุดจากตำแหน่ง
ไม่ทราบผมไม่ทราบเหมือนกัน
ก่อนหน้านี้ก็มีกระแสว่าจะดึงปภไปดูเอง
อะไรฮะ
ที่ที่มีกระแสว่ารัฐมนตรีก็จะดึงปภไปดู
ที่จริงพวกเราคิดเอาเองหมดนะ คิดเอาเอง
แสดงว่าโผที่มันออกมาก่อนหน้านั้นมันมันไม่แม่นมันอาจจะ
ผมไม่รู้ว่าแม่นหรือไม่แม่นผมว่าพวกเราคิดเอาเอง
ที่เดียวที่ลงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยต้องมา
ก็ผมไม่ได้เป็นคนลงไง ใช่ไหม
ครับ
โอเคแต่ยังก็สบายใจดีอยู่
ก็สบายใจ
โอเคสบายใจก็โอเค
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ใช่ คำถามแรก อาจารย์
สวัสดีค่ะ ทางนู้นไม่มีใครเลย
เชิญครับคุณชาดา
ก็งงคือ พี่แจ๊คสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ฝนหลวงอีกแล้วคะวันนี้ตกนิดนึงฝน
ไม่ให้มาแล้วไม่มีไม่มี ไม่มีบอกมัน โอเคนะครับ
โจเลย
น่าจะดึกบอกแกไปเดี๋ยวเจอแกค่อยคุย
ยังอยู่ยังไม่ได้ไปไหน
พี่บัญชีทรัพย์สินยัง
พี่ไม่ไปเล่นน้ำหมอพี่แต่งตัวได้เรียบร้อยเลยเนี่ย
มาจากบ้าน ขึ้นเครื่องบินเนี่ยลงเครื่องบินแล้วก็มาถึงนี่เลย
เล่นน้ำสงกรานต์ปะ
เล่นมาจากบ้านแล้ว
เนี่ยไปเปล่า
เล่นต่อ
คืนนี้ไม่เล่นแล้ว
คืนนี้ไม่เล่นแล้วไม่ได้เตรียมชุดมา
มันอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้
เอาเชียงใหม่เขาเล่นกลางคืนเหรอ
ใช่
สารคามเขาเล่นเสร็จแล้ว เล่นแต่เช้า
วันนี้คืนนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หมายนี้ไม่ไลฟ์ เฮ้ยดิ รัฐมนตรีประเสริฐ จันทรรวงทอง เดินทางมาที่ร้าน Le Coq d'Or จังหวัดเชียงใหม่ครับ
สวัสดีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ที่ไหน
ไม่หมดเลย อยู่ที่เดิมไหม
ไม่รู้ไม่รู้ เห็นดีเดี๋ยวไป รู้รู้ทำไม ไม่ไม่มีละดีแล้ว
มะปางเป็นคนทำ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
นี่เสื้อชมพูอะ พี่นพครับ พี่ท็อปบางพี่ท็อป
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ